โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูนะครับวิธีการทำ Content นะซึ่งหลายๆคนนะครับที่ทำ TikTok วันนี้อาจจะรู้สึกว่าแล้วแต่ละวันเนี่ยเราต้องลง Content อะไรบ้างเราต้องลงเนื้อหา Content เนี่ยคือเนื้อหาเราต้องลงอะไรดีเฮ้ยคิดไม่ออกหนึ่งวันอ่ะเรามาดูกันนะครับวันนี้ผมมีเจ็ดประเภท Content เนื้อหาที่ผมเนี่ยใช้ทำจริงๆนะอันนี้ผมแกะประสบการณ์ที่ผมเนี่ยใช้ทำจริงๆอ่ะโอเคนะ เริ่มจาก Content ประเภทที่หนึ่งคือ Content ประเภทการสร้างตัวตนนะสร้างตัวตนรีวิวชีวิต Storytelling ครับหรือการแนะนำตัวในแต่ละวันหนึ่งวันนะครับก็คือเราเนี่ยนะสามารถถ่ายคลิปได้รัวๆเลยนะครับ คือมันเป็นคลิปที่เราเนี่ยสร้างตัวตนยกตัวอย่างเราหยิบมือถือขึ้นมาครับแล้วเราถ่ายเป็นช็อตการถ่ายเป็นช็อตคือการหยิบอาจจะถ่ายกับกล้องสดครับถ่ายวิดีโอกับกล้องสดนะสมมุติว่าวันนี้เราตื่นเช้ามาเราถ่ายเช้าๆอ่ะถ่ายตัวเองตั้งกล้องก็ได้แล้วถ่ายแล้วหนึ่งช็อต เราอ่าออกไปทำงานวันนี้ตั้งกล้องไว้ถ่ายแล้วก็ทำว่ากำลังออกไปทำงานหนึ่งช็อตวันนี้ไปถึงที่ทำงานแล้วหนึ่งช็อตอ่ะตั้งกล้องทำนั่งทำงานอยู่หนึ่งช็อตกิจวัตรประจำวันถ่ายเป็นช็อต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 ตกเย็นมานั่งทำออนไลน์หนึ่งช็อต หลังจากนั้นทำไงครับ เอามาตัดต่อในแอป TikTok ครับหรือแอปอื่นๆก็ได้ที่เราถนัดนะแล้วเอาคลิปเป็นช็อตที่เราถ่ายไว้เก็บไว้หนึ่งวันเนี่ย อ่ะมาเลือกคลิปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราถ่ายไว้แล้วหลังจากนั้นลบเสียงออกครับลบเสียงเดิมคลิปออกเราทำการตัดตกแต่งคลิปและก็พากย์เสียงเล่าเรื่องว่าวันนี้หนึ่งวันเราไปทำอะไรโน่นนี่นั่นเราไปเจออะไรเราเป็นอะไรแบบไหนยังไงเราทำธุรกิจอะไรอยู่บ้าง แทรกเข้าไปครับแล้วก็ใส่เพลงคลอเบาๆหรือไม่ต้องใส่ก็ได้พาดหัวข้อความนิดหน่อยทำเป็นเรื่องเล่า storytelling คลิปประเภทนี้ครับเป็นคลิปที่ TikTok จะดันและคนจะชอบดูเพราะโดยธรรมชาติคนจะชอบดูจะชอบดูคลิปเรื่องของ เรื่องคนอื่นนะ คนจะชอบดูเพราะคลิปประเภทนี้เรียกว่า storytelling เล่าเรื่องวันนี้ไปไหนวันนี้ไปทำอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะสมมติหนึ่งเหตุการณ์ที่เราไปเจอวันนี้เราเจอเหตุการณ์เนี่ยเราทำเล่าเรื่องขึ้นมาครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆแทรกธุรกิจเข้าไปอันนี้เรียกว่า storytelling นะครับประเภทที่สองเลยครับก็คือ Content ประเภทเชิญคนเข้างานหรือเชิญคนเข้ามาทำธุรกิจ Content ประเภทนี้ครับผมจะมีสคริปต์ให้เลยครับ ทุกคนสามารถไปแกะเอาสคริปต์ไปไปแกะรอยแล้วก็พูดตามสคริปต์ได้ ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเป๊ะนะครับแต่ผมจะมีหัวกลางท้ายคลิปเอาไว้ครับในสคริปต์นะหัวเปิดมานะยกตัวอย่างที่ผมทำคลิปเช่นผมว่าข่าวดีสำหรับชาวสุราษฎร์ธานีอ่ะพี่น้องชาวหาดใหญ่อย่าเพิ่งเหลือนผ่านคลิปนี้เราก็จะพูดจั่วหัวการเชิญคนเข้างานแต่ละพื้นที่ที่เราไปจัดงานเชิญคนเข้างานรายละเอียดธุรกิจแล้วใครสนใจกดติดตามพิมพ์สนใจ ทุกครั้งเราจะให้คนเนี่ยกดติดตามเอาไว้ แต่ไม่จำเป็นต้องทุกคลิปนะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะทำให้คนเนี่ยกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้มีปฏิสัมพันธ์ และก็การกดติดตามเนี่ยมันจะแชทกันได้ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เราต้องติดตามทั้งสองฝั่งนะ ในสคริปต์เชิญคนเข้างานหรือเชิญคนเข้ามาร่วมธุรกิจ ทุกคนสามารถไปดูในสคริปต์ที่ผมให้ไว้ ไม่จำเป็นต้องเกร็ง ไม่จำเป็นจะต้องตามสคริปต์เป๊ะ เป็นแค่แนวทาง เราสามารถดูเป็นตัวอย่างแนวทางหรือจะพูดตามก็ได้ครับ และพลิกเพลงอาจจะหาดใหญ่เป็นพื้นที่ที่เราอยู่นะ เวลาเขาจัดงานบริษัทที่ไหนเราก็ทำคนหาคนทำคลิปหาคนไปที่ที่นั่นครับ หรือเราอยู่พื้นที่ไหน เราก็ทำคนหาคนในพื้นที่นั้นๆครับ อันนี้คือเชิญคนเข้างานหรือเชิญคนเข้าทำธุรกิจนะ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาสคริปต์มันเยอะหนึ่งหน้าจำไม่ได้ไม่หมดไม่เป็นไรครับจำทีละช็อต แบ่งเป็นสามส่วนจำทีละสองบรรทัดก็ได้ครับ อัดหยุดแล้วก็จำใหม่แล้วก็อัดหยุดอัดหยุดครับ ประเภทที่สามคือให้ความรู้นะ TikTok ชอบการแบ่งปัน TikTok ชอบให้ความรู้ ถ้าเราเป็นช่องที่เราชอบให้ความรู้ คนก็จะชอบดูเรา เพราะอะไรครับ เพราะเรามีประโยชน์ บางทีเขาดูความรู้มีประโยชน์เขากดแชร์ต่อ ดูความรู้มีประโยชน์เขากดบันทึกไว้กลับมาดูอีกที ให้ความรู้เรารู้เรื่องอะไรครับ TikTok วันนี้เรารู้เรื่องการทำ Content อ่าเรารู้ทำยังไงให้เกิดไวรัลเรารู้กฎข้อห้าม TikTok เรามาสับย่อยช็อตสั้นๆ เอาความรู้นิดหน่อยมาทำเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปอ่ะ ทำคลิปแล้วยอดวิวไม่ขึ้นให้แก้แบบนี้อ่ะหนึ่งสองสาม สามวิธีทำไมช่วงนี้ต้องทำ TikTok อ่ะวิธีการหาเงินบน TikTok ในยุคนี้มีกี่ช่องทางเอาความรู้ที่ได้มาซอยโอเคไหมครับคนจะได้มาดูเป็นการแบ่งปันให้ความรู้นะต่อไปประเภทที่สี่คือรีวิวผลลัพธ์ before after คนโดยธรรมชาติถ้าเราพูดอย่างเดียวเขาจะไม่เชื่อครับ แต่เขาจะเชื่อกับภาพที่เขาเห็นครับ เขาจะเชื่อในผลลัพธ์ครับทุกคนถ้าเราขายสินค้าเราจำเป็นจะต้องมี before after ครับ ก่อนเป็นยังไงแล้วเปลี่ยนไปยังไง ขายสินค้าอยู่ก่อนเขามีปัญหาอะไรอ่ะมีปัญหาเรื่องฝ้า มีปัญหาเรื่องหน้าเป็นฝ้า อายมากไม่มั่นใจในตัวเองไปไหนสามีไม่กล้าพาไปไหนเพราะเป็นฝ้าหลังจากกินมาหลายตัวไม่เห็นผลมากินไฟโตเทโลเอกกินไปกินมา หลายไม่อาจกินไปไม่ถึงหนึ่งกล่องฝ้าเริ่มจางกินไปสองกล่องฝ้าหายตอนนี้สวยมั่นใจกลับมาแต่งตัวไปไหนสามีพาไปเทไฟโตเทโรเอกรีวิวสินค้า รีวิวธุรกิจก่อนหน้านี้เราเป็นยังไงเราทำงานประจำรายได้ไม่พอจ่ายชีวิตท้อเหนื่อยเครียดหลังจากเจอแพลตฟอร์ม เอ ดี Wonderland เจอ TikTok เข้ามาเรียนรู้ได้มีความรู้เข้ามาทำวันนี้ตังเข้า สองพัน มีกำลังใจถอนตัง สองพัน พาลูกไปกินอาหาร before after ผลลัพธ์เอาไปซื้อไปซื้อทองอ่ะเห็นไหมครับบางคนไปซื้อทองให้แม่ รีวิวทำคลิปเป็นผลลัพธ์ before after คนที่ดูอยู่เขาอยากมีโมเมนต์แบบนี้ครับเป็นการ before after คนจะเชื่อในผลลัพธ์ครับ เขาไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เราพูดครับเขาเชื่อในภาพที่เขาเห็นครับ ต่อไปข้อที่ห้าคือเอาปัญหามาทำเป็น Content เราต้องเช็คว่า เราทำธุรกิจเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเราคือใคร กลุ่มเป้าหมายในการทำ เอ เดนเรนของเราเราคือกลุ่มไหนเราต้องเจาะกลุ่มเป้าหมายครับเพราะอะไรครับถ้าเราไม่เจาะกลุ่มเป้าหมายคลิปของเราเนี่ยที่เราทำไปมันจะไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเจาะกลุ่มเป้าหมายว่าช่องของเราเราต้องหาเราต้องการหาตัวแทนที่เป็นกลุ่มงานประจำ งานประจำรายได้เงินเดือนประมาณไหนคนทำงานประจำเขามีปัญหาอะไรกันเดือนชนเดือนมีปัญหาเรื่องหนี้เพิ่มพูนขึ้น มีปัญหาเรื่องรายได้แค่ครั้งเดียวมีปัญหาเรื่องไม่อิสรภาพทางด้านเวลามีปัญหาเบื่องานอยากเปลี่ยนงานแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะยังไม่มีทุนสำรอง เอาปัญหามาเปิดหัว Content ครับและเสนอวิธีแก้เข้าไปเอาธุรกิจที่เราทำแก้ปัญหาให้กับเขาครับอันนี้คือเอาปัญหามาทำเป็น Content ถ้าปัญหามันตรงจุดคนดูและเราสามารถเอาวิธีการแก้ให้กับเขาได้ เขาทำ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาเจาะลึกกันนะครับสมมติเราตั้งกลุ่มเป้าหมายว่าช่องเราเนี่ยเราต้องการตีกลุ่มเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการมาร่วมเป็นตัวแทนกับเรา เราต้องเช็คครับว่าเจ้าของธุรกิจเขามีปัญหาอะไรบ้างเอากระดาษมากางเขียนปัญหาเลยครับหนึ่งลงทุนแล้วลงทุนอีกลงทุนซ้ำซ้อนสองเรื่องความเสี่ยงเรื่อง fixed cost ค่าลูกน้องจิปาถะฝนฟ้าอากาศเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่แข่งสารพัด เอาปัญหามาเปิดหัว Content และเอาธุรกิจเราเสนอวิธีแก้ถ้าจุด A คือปัญหาจุด B คือวิธีแก้เราคือการลากจุด A ไปหาจุด B เอาปัญหาไปหาวิธีแก้ถ้าเราทำคลิปแก้ปัญหาเขาได้เขาซื้อครับ นี่คือการเอา Content เอาปัญหามาเป็น Content ข้อที่หกครับประเภทที่หกคือตอบคำถามคอมเมนต์ครับ เวลาเราทำคลิปไปเรื่อยๆเราจะเจอคอมเมนต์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 ที่เขามาถามเรา การตอบคำถาม คลิปวิดีโอตอบตอบคอมเมนต์ด้วยคลิปเป็นอะไรที่ TikTok ดันมาก ดันดีนะครับสมมติคลิปไหนที่เราทำไปแล้วมันติดและมีคอมเมนต์เยอะเราเข้าไปในคอมเมนต์ของคลิปคลิปนั้นครับ แล้วเราไปกดตอบกลับคอมเมนต์นั้น เราจะมันจะมีปุ่มวิดีโอสีแดงเรากดปุ่มวิดีโอสีแดงนั้นครับแล้วมันจะขึ้นให้เราอัดคลิปเราก็อัดคลิปวิดีโอตอบคอมเมนต์นั้นไปเลยครับจะได้มีปฏิสัมพันธ์จะได้เป็นการสื่อสารแบบ two way คือสองทางเราสื่อสารกับเขาเขาเราสื่อสารเขาตอบมาเราตอบกลับโอเคไหมครับมันจะเป็น two way TikTok ดันดีมากประเภทที่เจ็ดทำเป็นละครสั้นๆเป็นช็อตเป็นช็อตจับกลุ่มกันสองคนสามคน เรามีเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมกันมีเขาเรียกว่ามันมีปฏิสัมพันธ์มีส่วนร่วมเป็นละครสั้นเป็นช็อตเป็นช็อตแทรกธุรกิจเข้าไปหรือทำคลิปตามกระแส อะไรกระแสมาเรื่องราวเหตุการณ์อะไรที่กระแสมาทำคลิปกระแสเพลงกระแสครับจะช่วยได้แต่การทำเพลงให้ระมัดระวังเรื่องเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับให้ระมัดระวังเรื่องหนึ่งเพลงที่ติดลิขสิทธิ์เลือกดีๆนะครับสองระวังเพลงดังกว่าเสียงพูดในคลิปมันจะกลบเสียงมันจะได้ยินเสียงเพลงมันจะได้ไม่ได้ยินเสียงคลิปนะครับนี่คือประเภท Content ในหนึ่งช่องครับ เราไม่จำเป็นจะต้องทำประเภท Content เดียวก็ได้ หรือ Content เดียวก็ได้ หรือเอาเจ็ดประเภท Content เนี่ยทำทั้งหมดก็ได้สลับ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 กันไป ก็ได้ครับ คลิปนี้แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวให้ความรู้ให้ความรู้เชิญคนเข้างานรีวิวผลลัพธ์รีวิวผลลัพธ์ให้ความรู้เชิญคนเข้างานแนะนำตัวสลับกันไปครับเวลาทำ TikTok เราต้องทำเป็นแผงครับทุกคน เราต้องทำเป็นแผงหมายถึงว่าสมมุติเราทำสิบคลิปลงไปสิบคลิปครับ เราไม่รู้หรอกครับคลิปไหนติดไวรัล เวลาเราทำ TikTok ผมแนะนำสูตรลับเลย ทุกคนฟังสูตรลับนะครับ เวลาเราทำ TikTok ครับ เราต้องทำเป็นสูตรครับ สูตรคือเราต้องหาคลิปนางฟ้า การหาคลิปนางฟ้าคืออะไรครับ เราต้องวางแผนช่องว่าเราทำช่องเนี่ยสมมุติเราตั้งไว้เลยว่าสิบคลิป สิบคลิปนี้หาคลิปไวรัลครับ ขอให้มีไวรัลแค่หนึ่งคลิปไวรัลคือหลักหมื่นวิว up คลิปนี้มันติดหมื่นวิว up หลังจากนั้นคลิปอื่นมันจะถูกดันเป็นแผงครับ คลิปรอบๆมันก็จะดันวิวขึ้นด้วยมันจะนำส่ง ทีนี้ถ้าเกิดเราคลิปคลิปนั้นมันเป็นคลิปที่เราเชิญคนมาทำธุรกิจเรายิง ad คลิปนั้นเพิ่มครับ ปังเลย แต่ทำไมหลายคนถึงไม่ติดไม่ไม่เจอไม่ไม่ไม่ปังครับเพราะว่าเราลงคลิปไม่เยอะเราลงคลิปไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอและเราไม่ลงเป็นแผงครับสิบคลิปสิบห้าคลิปยี่สิบคลิปสามสิบคลิปเราไม่ได้ลงเป็นแผงพอเราไม่ได้ลงปั๊บมันจะไม่เจอคลิปที่มันติดเพราะว่ามันไม่ถี่มันไม่ต่อเนื่องมันไม่สม่ำเสมอถูกไหมครับพอมันไม่ถี่ไม่ต่อเนื่องไม่เสมอคลิปมันก็เลยมันมันมันเหมือนเครื่องจักรมันไม่หมุนนะครับแต่ถ้าเราลงถี่ต่อเนื่องสม่ำเสมอคลิปนี้ติดคลิปนี้ดันคลิปนี้ไวรัลไวรัลมาดันคลิปนี้คลิปนี้ก็ปังคลิปนี้ก็ติดเราจะเจอลูกค้าแบบหลั่งไหลเหมือนเปิดประตู ประตูแล้วก็ปลาหลั่งไหลมามันเขื่อนแตกเลยถ้าทำคลิปติดนะครับ โอเคสไลด์สุดท้ายของคลิปนี้ครับ เวลาทำคลิปคำนึงถึงเทคนิคตรงนี้ครับ สามวินาทีแรกต้องสะดุด เวลาคนเล่น TikTok พฤติกรรมคือเขาจะเลื่อนแบบนี้ครับ ถ้าสามวินาทีแรกไม่สะดุดไม่สะกดคนจะเลื่อนผ่านเลยเพราะฉะนั้นเวลาทำคลิป TikTok สามวินาทีแรกเสียงต้องมาต้องมีเหตุการณ์หรืออะไรที่มันมันกระชากมาก่อนเสียงดังขึ้นมาหรือข้อความพลาดแล้วมันกระชากมันต้องกระชากหยุดนิ้วคนสามวินาทีแรกสำคัญสองทำคลิปต้องมี energy ต้องมี inner ต้องมี inner ต้องมีอารมณ์ดูคลิปแล้วสนุกสนานตื่นเต้นดูคลิปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเศร้าดราม่ามากดูคลิปแล้วโหไฟลุกดูคลิปแล้วตกใจต้องมีอารมณ์ร่วมครับ ดูแล้วต้องว้าว ดูแล้วต้องแตกต่างครับ ถ้ามันเหมือนเหมือนกันคนก็จะไม่ดูเราเขาจะไม่หยุดนิ้วดูเราครับมันต้องแตกต่าง อาจใช้เพลงกระแสหรือเรื่องราวสังคมมาทำคลิปเพราะคนกำลังสนใจเรื่องนี้อยู่ในสังคมเราเอาเรื่องนี้มาทำมันก็จะเกิดได้ครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน นำความรู้เหล่านี้ไปใช้ครับนะใครที่ฟังแล้วติดส่วนไหนก็ลองดูคลิปนี้ซ้ำแล้วก็ทักหาผู้แนะนำท่านก็ได้ครับผมเชื่อว่า TikTok เปลี่ยนชีวิตผมแล้วครับจับเงินกำไรเจ็ดหลักในเวลาสองเดือนกว่าทุกคนก็สามารถประสบความสำเร็จปังๆได้เช่นกันครับ